ค่ะ PTTGC เองก็มองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากในขณะนี้เช่นเดียวกันค่ะ คุณณรงค์ศักดิ์จิวากานันท์ค่ะ ประธานเจ้าที่บริหารของ PTT Global Chemical จำกัดค่ะ ก็มีการเปิดเผยนะคะบอกว่าจะใส่เกียร์เรื่องของธุรกิจด้านนวัตกรรมค่ะ ซึ่งบริษัทให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ จากนวัตกรรมเคมีภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูง แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยตั้งเป้าหมายเพิ่มสัดส่วนรายได้จากธุรกิจนวัตกรรมแบบ High Value นะคะ คาร์บอนต่ำเป็น 20%ภายใน 3-5 ปี จากตอนนี้เนี่ยของ GC เองอยู่ที่ 10%ได้ค่ะ ปัจจุบันเองบริษัทมีผลิตภัณฑ์และก็นวัตกรรมใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะครอบคลุมไปทั้งผลิตภัณฑ์สีเคลือบผิวรถยนต์ สีพ่นตู้คอนเทนเนอร์ สีเฟอร์นิเจอร์ ไปจนถึงบรรจุภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ coating ค่ะเรซินจาก Allnex ค่ะ Allnex ค่ะ ผู้นำด้านเคมีภัณฑ์เพื่อความยั่งยืนระดับโลกค่ะ ที่มีความปลอดภัยต่อการใช้งานลดการปล่อยของเสียในกระบวนการการผลิตได้ด้วย จึงช่วยให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ตัว biochemical bioplastic นะคะหรือว่าพลาสติกที่สามารถย่อยสลายได้ง่าย หรือว่าย่อยสลายได้ทางชีวภาพนั่นเอง